สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปั้นมอนตัว สาม ดาว ให้ตีแรงกว่าตัว ห้า ดาวนะครับมันเป็นมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้เพราะว่า skill และการปั้นเนี่ยมันง่ายกว่านะครับผมดูจาก skill นะครับผม skill เนี่ยอย่างเช่นตัวพิกซี่นะครับผมพิกซี่ไฟตัวนี้นะครับผมทำ damage ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นสองฮิตนะครับต่อครั้งนะอันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม อ่ามันก็ดูเหมือนไม่แรงใช่ไหมผมแต่ว่าถ้าเราอัพเลเวลเต็มเนี่ยอย่างเช่น skill นี้เนี่ยจะกลายเป็น หกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเพราะงั้นมันจะแรงมากนะ อันนี้หมายถึงรวมกันทั้งสองฮิตนะ หกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในขณะที่เช่นตัวละคร ห้า ดาวอย่างเช่นผมเป็นแวมน้ำที่อัพมาเล่นมาจนแบบจบอ่า จบเนื้อเรื่องหลักแล้วนะแต่ก็ยังไม่สามารถอัพ skill ได้เพราะว่าวิธีการอัพ skill ของตัว ห้าดาวเนี่ยมันอัพยากนะผมวิธีการอัพก็คือหาตัวซ้ำนะผมถ้าตัวซ้ำไปซ้ำตัวหนึ่งคือได้ได้คือได้เลยทันทีนะผมหรือต้องหา devil อันนี้นะผม devil นี้หาจากไหน devil ก็อันนี้หาจากตรงนี้ครับผมเป็นร้านค้าการีน่านะ อ่าร้านค้า arena นะผมร้านค้า arena คืออันนี้นะผมสามารถซื้อได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์นะผมก็คือสามารถเก็บแต้ม arena นี้มาเพื่อมาซื้อพันห้าหนึ่งครั้งเพราะเนี่ยเราสามารถการันตีได้ว่าเราสามารถอัพตัวละครห้าดาวเนี่ย monster ห้าดาวเนี่ยได้ อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ skill นะผมเพราะเนี่ยต่อให้เราเราเป็นตัวตัวห้าดาวก็ตามเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ย อันเนี้ยเป็น damage หลักของเอ่อตัวแวมน้ำเลยนะผมสามฮิตเนี่ยทำ damage ได้ สองร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมผมแต่ว่าข้อดีของตัวห้าดาวคือมันจะมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยมีเรื่องลดดงลด def ด้วยนะผม แต่ถ้าเอา damage อย่างเดียวเนี่ย ความจริงแล้วถ้าเป็นตัวสามดาวเนี่ย จะแรงกว่านะผมเพราะว่าอย่างอันนี้เนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเป็นพิกซี่ไฟล่ะ พิกซี่ไฟเนี่ยใช้ mana เท่ากันนะผมใช้ mana เท่ากันแต่เราอัพเต็มได้ง่ายมากนะผม ก็คือจะตีแรงได้ถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเลยนะผมด้วยการใช้ mana เท่ากันแล้วถ้าเราอัพเต็มเนี่ย cooldown จะเหลือแค่ยี่สิบวินาทีนะ cooldown จะเหลือน้อยมากถ้าเราไม่ได้เล่นนะคือถ้าเราไม่ได้ลิงก์กับตัวน้องพิกซี่เนี่ย cooldown จะวนได้เร็วมากๆผมโดยโดยรวมแล้ว ดี พี เอส จะสูงกว่าเพราะความจริงแล้วเรื่องลดเกราะเนี่ยถามว่าสำคัญไหมมันสำคัญแต่ถ้าเรา ซื้อแพ็ค part premium อยู่แล้วเนี่ยเรามีวาลดเกราะอยู่แล้วก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องหาตัวลดเกราะมาแล้วนะครับผมเพราะถ้าเราหาตัวสามดาวเป็น damage ได้จะดีมาก แล้วยังสามารถวิวัฒนาการได้ง่ายนะผมมีตัวสามดาวเนี่ยเรามีเรามีเศษเหลือๆนะครับผมแล้วก็มีอันนี้สามดาวไว้อัพนะครับผมปลุกพลังก็ปลุกง่ายไหมครับใช้ essence เวทมนต์น้อยมากนะครับผมแต่ปลุกได้ยันแบบขั้นสิบเลยก็ได้เพราะว่ามันใช้น้อยมากๆครับผม อ่ะแต่ว่าการอัพ skill อันนี้คือสำคัญ นี่คือ key หลักที่ว่าทำไมตัวสามดาวถึงตีแรงกว่านะครับผมเพราะว่าการอัพ skill มันง่ายใช่ไหมแต่ว่าจะอัพยังไงล่ะ อ่ะวิธีการอัพก็คืออ่ะอย่างอันนี้ก็คืออันนี้คือสิ่งที่หายากใช่ไหมเราจะไม่ใช้เราจะเอาไว้ใช้กับตัวห้าดาวนะครับผมแต่สิ่งที่หาง่ายก็คือสิ่งนี้ครับผมก็คือตัวเศษ อ่าตัวเศษน้องได้ได้ตัวซ้ำมาจะได้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ได้เฉพาะแค่ตัวซ้ำอย่างเดียวเราสามารถแลกตรงนี้ได้อีกครับผม อย่างเช่นตรงนี้นะผมแลกชิ้นส่วนตรงนี้แล้วก็มาที่หน้าที่ชิ้นส่วนแลกสามดาวสมมติว่าเราอยากจะแลกพิกซี่ไฟนะผมแล้วก็เลื่อนไปหาพิกซี่ไฟแล้วผมอันนี้ อ่าเรามีทั้งหมด ห้าพันสามร้อย นะผมสมมติว่าเราอยากจะแลกมาสัก สามร้อยนะผมสมมติว่าแลกอยากแลกสักสามร้อยนะผมเราก็ อ่ากดสามร้อยไว้แล้วก็เลือกอัตโนมัติ อ่ามันก็จะเอาพวกเศษเหลือๆสามดาวที่เป็นตัวอื่นเนี่ยมันรวมๆกันแล้วกลายเป็นเศษพิกซี่นะผมอ่าแลกมา อ่าเราก็จะได้อันนี้คืออัตราการแลกคือสามต่อหนึ่งนะผมก็คือเมื่อกี้สามร้อยก็คือจะเหลือหนึ่งร้อยหนึ่ง นะผมอ่าคราวนี้เรา ไปอัพลองไปอัพดูนะผม อ่าหาพิกซี่ไฟแป๊บนึงนะผม อ่าอ่ะ นี่อัพ skill เห็นไหมเราก็จะมีเศษเยอะขึ้นแล้วผมคราวนี้เราจะอัพก็อัพไปเลยครับผมเนี่ยอัพอัพก็ไป อ่าอัพเลยครับผมสบายใจได้ครับผมอยากอัพเท่าไหร่ก็อัพไป เนี่ยมันจะสุ่มการอัพนะแต่เราไม่สนใจเราจะอัพอะไรก็อัพครับผมเรามีเศษเหลือเฟือนะ อ่าอยากจะอยากจะอยากจะให้มันลง skill ไหนก็แล้วแต่เลยครับผมเรามีเศษเหลือเฟือเราจะอัพให้มันเต็มไปเลย นะครับผมมาดูว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้มามันจะโหดขนาดไหนครับผม อ่า อ่าจะเต็มแล้วผม เรียบร้อยเต็มพอดีเป๊ะเลยนะอันนี้คือผมไม่ได้คำนวณมานะแต่ว่า เศษหมดพอดีแล้วนะผมเศษหมดพอดีเลย อ่าดูสิ่งที่มันได้มานะผมตีธรรมดาก็แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกตัวจะตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอตรงนี้นะผมอันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเหนือกว่าตัวห้าดาวแน่นอนนะผมแล้วก็อันนี้นะผมสองหน่วยนะผม อ่าใช้ mana แค่สองหน่วยแล้วก็ cooldown เหลือแค่ยี่สิบวินาทีแล้วนะผมแล้วโจมตีสองครั้งเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบอ่าไม่ใช่หกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แต่มีเผาไหม้ด้วยเนาะและอันนี้ก็เป็นเป็นตัวเป็น skill ตีหมู่น่าน่าจะเป็นตีหมู่นะเขียนแบบนี้นะผมมันอาจจะเป็น damage ที่น้อยหน่อยแต่มันเป็นตีหมู่ไง แล้ว cooldown ก็น้อยนะผมเห็นไหม cooldown ยี่สิบวินาทีในขณะที่อ่าเราดูอ่า ตัวแวมน้ำนะผมคือผมไม่ได้บอกแวมน้ำกากนะแต่ถ้าเราอัพแวมน้ำเต็มๆเนี่ยมันก็โหดกว่าอยู่แล้วแหละอ่าถ้าแวมน้ำเต็มๆมันโหดกว่าอยู่แล้วและลด def ได้นานกว่าด้วยแต่นี่ผมพูดในกรณีว่าในช่วงเปิดเซิร์ฟวันแรกๆเนี่ยเรายังไม่สามารถปั้นได้เยอะอยู่แล้วนะผมอ่าเพราะงั้นเนี่ยไออันเนี้ยเป็น skill หมู่เหมือนกันใช้ mana สองเหมือนกันเห็นไหมมันร้อยยี่สิบห้าต่อฮิตนะครับผมถ้าเราอัพเต็มเนี่ยมันก็จะแรงพอๆกันแต่เราอัพเต็มไม่ได้ครับผมเราแทบจะไม่มีปัญญาที่จะอัพเต็มได้เลยเพราะว่า ไอตัวอัพเลเวลเนี่ยมันหายากยกเว้นคุณจะเป็นวานที่แบบ ได้ตัวซ้ำบ่อยๆเป็นตัวแวมน้ำรัวๆอะไรเงี้ยนะขนาดเป็นวานก็ยังเป็นไปได้ยากเพราะว่าตัวในเกมนี้เยอะมากนะครับผมแต่หลักๆก็คือเราต้องใช้ตัวนี้แหละในการอัพนะไอ devil ตัวนี้แต่มันแลกได้แค่ทีละครั้งไง เพราะเนี่ยการอัพ ตัวหลักอัพตัวห้าดาวให้มันเป็นตัวที่แบบตีแรงกว่าตัวสามดาวในช่วงต้นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะเพราะงั้นเนี่ยตัวการที่เราปั้นตัวสามดาวให้โหดเนี่ยแล้วมาช่วยเนี่ย ในการผ่านด่านในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากครับผมแล้วไม่แค่นั้นนะผมอีกข้อดีหนึ่งก็คือการที่มันปั้นง่ายเนี่ยมัน ใช้วิวัฒนาการก็ง่ายนะผมปลุกพลังก็ง่ายใช่ไหมและสามารถปั้นได้หลายตัว ถ้าสมมุติเราเลือกตัว damage ที่เป็นห้าดาวเอ่อ มาเนี่ยมันสมมติว่าผมเล่นแวมน้ำเนี่ยมันก็จะตีได้แค่ธาตุน้ำถ้าสมมติเราเจอธาตุที่มันเป็นธาตุลมขึ้นมาเนี่ยจะมีอาการหนักเลยก็คือ debuff จะไม่ค่อยติดนะผมแล้วก็คีก็จะไม่ค่อยติดตีก็จะเบานะผม อ่ามันก็จะตีได้แค่ธาตุน้ำด้วยกันกับธาตุไฟแต่ถ้าเราปั้นสามดาวสมมติเราปั้นพิกซี่พิกซี่อ่าตัวนี้เป็นพิกซี่ไฟ แล้วเราก็ปั้นพิกซี่น้ำมาอีกตัวหนึ่ง damage ก็ถือว่าคล้ายๆกันอาจจะพิกซี่ไฟอาจจะแรงกว่านิดหน่อยนะผม อ่า พิกซี่น้ำพิกซี่น้ำอยู่ไหนเอ่ย อ่ะอันนี้พิกซี่น้ำอยู่นี่นะผมพิกซี่น้ำก็ skill คล้ายๆกันนะผมใช้ mana สองหน่วยเหมือนกันนะอันนี้ตีตีหมู่นะผม อ่าอันนี้ตีอันนี้ก็ตีหมู่เหมือนกันนะ ก็มันอาจจะ skill มันอาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าด้วยการอัพที่เต็มเนี่ยมันจะโหด ด้วยการอัพที่เต็มเนี่ยมันจะแรงมากนะอันนี้เป็น skill หมู่ด้วยซ้ำนะผมแต่ damage รวมๆแล้วแรงมากนะผมอ่าแล้วถ้าเรา awake เนี่ยยังเพิ่ม damage ที่ได้รับด้วยนะผม อ่าถ้าเรา awake นะ เนี่ยมันจะได้ skill นี้มานะผมก็คือจะ skill นี้มันจะทำให้ตีแรงขึ้นด้วย เนาะทำให้ทุกคนตีแรงขึ้นเราสามารถปั้นได้หลายตัวเช่นสมมติเราปั้นพิกซี่น้ำพิกซี่พิกซี่ไฟมาเราเจอด่านที่เป็น ธาตุไฟแล้วก็เอาพิกซี่น้ำมาตีเราเจอด่านที่อ่า ถ้าธาตุลมแล้วก็เอาพิที่ฟิกซี่อ่าไฟมาตีนะมันปั้นได้หลายตัวนะเพราะงั้นเนี่ยการที่เราปั้นตัว damage สามดาวมีข้อดีอย่างนี้นะผมแล้วก็ปั้นได้ง่ายนะผมต่อไปก็จะแถมนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นตัวสามดาวที่น่าปั้นนะครับก็ตัว damage นะผมตัว damage ที่น่าปั้นก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะผมก็คือจะเป็นพิกซี่ พิกซี่สองธาตุก็คือธาตุน้ำนะครับผมกับธาตุไฟ สองธาตุนี้ทำ damage ได้ดีครับผมด้วย skill ที่ cooldown น้อยนะครับผมแล้วก็เป็น skill หมู่ด้วยนะครับผมมีทั้งหมู่และเดี่ยวนะครับผม cooldown น้อย แล้วก็เป็นตัวสายเวทนะครับผมเป็นสายเวทมี stat พื้นฐานที่มี crit rate crit damage ที่ดีนะครับผม attack speed มีแม่นยำที่ดีนะก็เลยเหมาะกับการที่เอามาเป็นตัว damage ได้นะครับส่วนธาตุธาตุลมจะไม่ค่อยเหมาะธาตุลมเป็นตัว sup นะเป็นสาย sup stat หลักก็จะเป็นสาย sup นะครับผมก็เลยไม่ค่อยเหมาะนะครับผม skill ก็ไม่ได้เป็นแนว damage เป็น sup ซะมากกว่านะครับผม แล้วก็จะอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นภูตนะครับผมภูตก็จะมีสองธาตุที่ที่เขาสนใจกันก็คือมีธาตุไฟกับธาตุลมธาตุลมจะแรงกว่านะครับผมธาตุลมจะมี damage ที่สูงมากครับผมก็คือดู damage ดิ สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วแถมมี crit rate ให้ด้วยนะแล้วก็ cooldown แค่สิบวิถ้าอัพเต็มนะครับผม อ่าส่วนนี้ ก็แรงเหมือนกันถ้าเราเอา awake เนี่ยจะได้ skill จะได้ crit rate เหมือนอันเนี้ยมาอยู่ที่ skill สามด้วยนะผมก็กลายเป็นว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่แรงแรงที่สุดในสามดาวทั้งหมดเลย แต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นตัวตีใกล้นะครับผมธาตุไฟก็ด้วยนะเป็นตัวตีใกล้ ก็เลยทำให้เป็นตัวตัวสามดาวมันบางอยู่แล้วนะ ยิ่งตีใกล้ก็จะตายง่ายหน่อยนะผมก็ลองเลือกดูว่าเราจะใช้พิกซี่หรือว่าพูด แต่พูดจะแรงกว่า แต่ว่าเราต้องอดูแลมันให้ดีหน่อยไม่งั้นมันจะตายง่ายนะ แล้ว skill นี้ก็ดีครับผมธาตุไฟก็ดีก็แรงพอๆกับธาตุธาตุลมมาแหละ แต่ว่า skill นี้จะเป็นลดเกราะแทนนะผมแล้วก็ cooldown นาน cooldown นานกว่านะผมอ่า cooldown นานกว่าเพราะอันนี้ cooldown สามสิบ อัพเต็มอัพเต็มก็จะยี่สิบในขณะที่ธาตุลมเนี่ย จะใช้แค่ cooldown แค่สิบวินะครับผมแต่ว่าถ้าถ้าตีชนะธาตุได้เนี่ยยังไงธาตุไฟก็จะแรงกว่าเช่นสมมติตีธาตุอ่าธาตุลม ลมด้วยกันก็จะไม่มีอะไรแต่ถ้าลมถ้าไฟตีลมก็จะแรงกว่านะก็เลือกดูว่าจะปั้นตัวไหนนะผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่พอใช้งานได้เหมือนกันก็คือจะเป็น fairy นะผม อ่า fairy ธาตุไฟนะ ตัวนี้ ก็เป็นตัว damage ที่ดีเหมือนกันนะผมเป็นตัว damage ที่ดีเพราะเป็นตัวตีไกลนะก็คือตัวตีไกลทั้งหลายเนี่ยมันมีข้อดีคือเอ่อมันยืนอยู่ตำแหน่งที่ดีเราจะตายยากครับผมนะดู skill นะ damage ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะผมถ้าอัพเต็มนะ cooldown ยี่สิบ อ่าอันนี้ก็ อัพเต็มก็ดีเหมือนกัน แล้วก็พอปลุกพลังก็จะได้ skill นี้นะผมเปลี่ยนเอฟเฟกเพิ่ม def กลายเป็นเผาไหม้นะผมก็เป็นข้อดี เพราะว่าส่วนบอสส่วนใหญ่หลาย ๆ ตัวก็มีเพิ่ม def แล้วก็แม้กระทั่งตีกับคนก็มีคนที่ชอบอ่า buff def มานะผมก็เป็นการเหมือนลบ buff def ไปในตัวนะผมก็เป็นเรื่องที่ดีนะอ่าก็มีมี damage ด้วยนะผมแล้วก็มีลบ buff ด้วย เนาะแต่อาจจะแรงสู้ตัว fairy ไม่ได้เพราะว่ามี skill cooldown ที่นานเนาะสี่สิบห้าวิต่อให้อัพเต็มก็ลดได้ไม่เยอะนะแต่ว่ามันก็มีข้อดีเรื่องอื่นด้วยเนาะ อ่าก็จบไปเท่านี้นะผมสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังอยากจะปั้นตัว damage ให้มันแรงๆ แต่ว่าอ่าอาจจะยังไม่มีงบประมาณในการที่แบบว่าปั้นตัว ห้า ดาวให้มันโหดๆอืม เนาะเพราะงั้นในตัว ห้า ดาวมันปั้นยากครับผมแล้วใช้เวลานานเพราะเราก็ปั้นตัว สาม ดาวมาเล่นก่อน เพื่อจะได้ผ่านคอนเทนต์แล้วก็จะได้เก่งในช่วงต้นเกมได้นะสำหรับในช่วงเปิดเกม แต่ว่าต้องย้ำนะว่าอันนี้เป็นข้อมูลจาก closed beta นะตอน Open Beta ไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับวันนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ